ไหวในแวดวงกีฬากันนะคะ ช่วงนี้มีบรรยากาศสำหรับแฟนบอลหลังเกมที่บราซิลเฉือนชนะอังกฤษไป 2-1 ในศึกฟุตบอลโลกรอบ 8 ทีมสุดท้ายมาให้ชมกันค่ะ
แฟนบอลอังกฤษรู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันในนัดนี้ครับ เพราะว่าพวกเขาคิดว่า
Came to see the beautiful game.
อังกฤษมีดีพอ จะคว้าแชมป์โลกหลังจากผ่าน
We see a red card. We see Ronaldo writhing on the floor every time he got tickled.
Group of Death สามารถ เอาชนะได้ทั้ง อาร์เจนตินาและ
We see a referee who didn't have control of the game.
เดนมาร์ก แต่ก็ยัง ยอมรับ ครับว่าบราซิลเป็น
And fair enough, disappointing that England got knocked out of the World Cup, especially when
ทีมที่แข็งแกร่งจริงๆที่เอาชนะอังกฤษได้
they were a man down.
ทั้งๆที่ต้องเล่นกันเพียง 10 คน ส่วนแฟนบอลบราซิลกล่าวว่าพวกเขามีความสุขที่สุดครับที่เห็นบราซิลผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาถึงขณะนี้พวกเขามั่นใจว่าบราซิลมีโอกาสกลายเป็นทีมแรกที่สามารถคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 5 ในรอบรองชนะเลิศบราซิลจะรอพบผู้ชนะระหว่างเซเนกัลกับตุรกีซึ่งจะลงแข่งในวันนี้ครับ
และกลับมาติดตามเกาะติดข่าวอีกครั้งช่วงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันในเช้านี้นะครับ เราได้ 2 ทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ
ครับ
2 ทีมนี้มีแชมป์โลกรวมกันถึง 7 สมัยทีเดียว
คือบราซิลกับทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะครับ
ครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้เข้าชิงกันด้วย
ครับแนวโน้มเข้าชิงสูงเลยนะครับ
ครับเพราะบราซิลนั้นจะไปรอตัดเชือกกับผู้ชนะระหว่างเซเนกัลกับตุรกี
ผมคิดว่าคู่นี้ในบราซิลคงจะใครก็ได้นะครับ
เจอใครก็ได้ใช่ไหมครับพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เจอใครก็ได้นะครับ แต่เยอรมันคงจะเหนื่อยหน่อย
ครับส่วนเยอรมันนั้นไปรอพบผู้ชนะระหว่างสเปนกับเกาหลีใต้ซึ่งจะเตะกันในวันนี้นะครับ
ครับ
พูดถึงคู่นี้เนี่ยถ้าได้เข้าชิงกันคุณปิยพงศ์คิดว่ามีความเหมาะสมไหมครับ
ก็คิดว่ามีความเหมาะสมนะครับ เพียงแต่ว่าในบอลรอบรองชนะเลิศเนี่ยอีก
ครับ
2 ทีมที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นเราต้องดูความพร้อมในครั้งสุดท้ายก่อนนะครับ
ครับ และเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับแฟนบอลทั่วโลกนี่ก็รอคอยกันอยู่นะครับเพราะว่าบราซิลกับเยอรมันเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่เคยเจอกันเลยในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ
อืมครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับถ้าเจอ
ถ้าเจอกันรอบชิงนี่นะครับจะเป็น
อะไรจะเกิดขึ้น <laughs> ครับ
<laughs> เกมที่รอคอยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าเราจะย้อนกลับไปชม2เกมเมื่อวานนี้กันครับ
ครับ
จะหยุดการทำร้ายลึกถึงโครงสร้างอาคาร ต้อง TOA 7 in 1 หนึ่งเดียวที่เป็นเสมือนเกราะปกป้องทั้งอาคารเก่าอาคารใหม่จากมลภาวะ TOA 7 in 1
ดิกกี้เหรอคะ โอ้โห ยุ่งอย่างนี้ทุกวันละค่ะ อุ๊ยเขาเป็นคนง่ายๆอย่างนี้ละค่ะ บางทีก็สบายไปหน่อย <laughs> ชอบพรม ในห้องน่ะ ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว
ไม่ว่าห้องของคุณจะเต็มไปด้วยฝุ่นละอองหรือเชื้อแบคทีเรีย ด้วยเทคโนโลยีไมโครแบนยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ให้อากาศที่ผ่านเครื่องฟอกอากาศไบออนแอร์สะอาดขึ้นอย่างแท้จริง
ยังไงอากาศก็บริสุทธิ์ค่ะ ก็มีไบออนแอร์ไงคะ
เครื่องฟอกอากาศไบออนแอร์ฟอกอากาศมลพิษฟอกชีวิตให้สดใส
สกินเดียวน้ำ แก้เม็ดผดผื่นคัน กลากเกลื่อน มีกลิ่นหอมเย็น สกินเดียวน้ำ มีตัวยา salicylic acid และฟีนอล สกินเดียวน้ำ ของแหลมทองการแพทย์ โรคผิวหนังผื่นคัน ใช้สกินเดียว
คุณว่าความสุขภายในบ้านเริ่มต้นที่ไหน ด้วยอานุภาพความเย็นสบายของ Wide Long Flow ที่กระจายลมเย็นได้กว้าง 7 ทิศทางและไกล 12 เมตร ส่งความสุขอย่างทั่วถึงเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim
Mitsubishi Electric.
แถมฟรีพัดลมตั้งพื้นวันนี้ถึง 30 มิถุนายนศกนี้
เลื่อนอีกแล้วเลื่อนอีกแล้วเลื่อนอีกแล้ว e-Variety วันอาทิตย์นี้ครับ 10นาฬิกา30 นาทีเลื่อนไป 1 ชั่วโมง เพื่อสอดคล้องกับการถ่ายทอดสด ฟุตบอลโลก คุณจะได้พบกับโทรศัพท์สีเขียว และซอฟต์แวร์เด็ดกีตาร์3โปรแกรมดังดู e-Variety อาทิตย์นี้
เมื่อวานนี้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเล่นไปแล้ว 2 คู่ใครเป็นแฟนของทีมชาติอังกฤษก็คงจะผิดหวังนะครับแม้ว่าจะมีผู้เล่นมากกว่า แต่ก็ไม่สามารถทวงประตูตีเสมอได้
ครับ ครับ
บราซิลก็เข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ครับผม
หลายคนบอกว่าคู่นี้จริงๆแล้วน่าไปเจอกันในรอบชิง แต่โชคร้ายนะครับถูกจับสลากมาอยู่ในสายเดียวกันก่อน
ครับ เส้นทางต้องมาเจอในรอบ8ทีมนะครับ
ครับ ตอนนี้เราย้อนไปชมภาพกันเลยนะครับ2คู่เมื่อวานนี้นะครับคงจะก็ยันเอาไว้ได้นะครับชนะไป
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทีมชาติเยอรมันนะครับ
ครับ
ที่ไม่เสียประตูนะครับ
ต้องชมสหรัฐเลยนะครับเล่นได้สุดยอดจริงๆ
ใช่ครับ เล่นได้ดีมากนะถึงรอบนี้แล้วเนี่ยประทับใจทีมสหรัฐมากนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีทุกนัด
ครับ นี่คือม้ามืดตัวจริงเลย
ครับผมแต่มาเมื่อตัวจริงเหลืออีก2ทีมนะครับวันนี้
นะครับ จะเตะกันคู่สุดท้ายนะครับเซเนกัลกับตุรกีนะครับเอาละครับในช่วงหน้าเรามีคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ข่าวสดจะมาวิเคราะห์2เกม
ครับ ครับ
ที่จะเล่นกันในวันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ทราบช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
พลังเอ็มพลังใจเกินร้อยช่วยกันเชียร์ไปแล้วไม่ปล่อยพลังใจของใครเหลือน้อยอย่าถดถอยสู้สู้พลังเอ็มสุดเหวี่ยงสุดกำลัง สุดยอดมาตื่นตัวหัวตั้งช่วยกันเชียร์บอลกับมาแย่สุดมันโยกM150
คุณว่าความสุขภายในบ้านเริ่มต้นที่ไหน ด้วยอานุภาพความเย็นสบายของ Wide Long Flow ที่กระจายลมเย็นได้กว้าง 7 ทิศทางและไกล 12 เมตร ส่งความสุขอย่างทั่วถึงเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim
Mitsubishi Electric.
แถมฟรีพัดลมตั้งพื้นวันนี้ถึง 30 มิถุนายนศกนี้
แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นผู้ตัดสินฟีฟ่าด้วยนะครับและท่านก็เป็นนักข่าวเป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับช่วงนี้ผมนำท่านผู้ชมไปพบกับคุณปรัชญาเพิ่มพานิชเลยครับสวัสดีครับคุณปรัชญาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับคุณปรัชญามีคำถามหนึ่งจากแฟนบอลทั่วโลกเลยนะครับว่าคนที่จะลงทำหน้าที่ตัดสินเกมระหว่างเจ้าภาพร่วมเกาหลีใต้กับสเปนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะสร้างปัญหาและก็เป็นเครื่องหมายคำถามอีกหรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้ผมว่า
ครับ
ผู้ตัดสินเนี่ย
ครับ
ตอนนี้คงอยู่ในสภาวะที่กดดันที่สุด
ครับ
นะครับ เพราะว่า ทีมสเปนเองเนี่ย
ครับ
นะครับก็ต้องพยายามสร้าง pressure ให้ผู้ตัดสิน
ครับ
นะครับ เพื่อที่ จะทำให้ผู้ตัดสินได้มีปัญหาในการตัดสินนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆ อาจจะทำฟาวล์เล็กๆ น้อยๆบ่อยเนี่ย
ครับ
ทำให้ถูก แฟนบอลหรือว่ากองเชียร์เนี่ยมองว่าอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยผู้ตัดสินก็เป่า
ครับ
นะครับ เวลาถึงเคสใหญ่ๆ
ครับ
ที่จำเป็นต้องตัดสินใจเนี่ย
ครับ
นะฮะบางครั้งเนี่ยเราเป็นผู้ตัดสินเราต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไม่ชัดเจนจริงๆเราก็ไม่กล้าทั้งๆที่ลูกนั้นเนี่ยฟาวล์จริงๆ
อืม อืม
เพราะว่าเราปล่อยเป่ามาบ่อยมาก
ครับ
นะเป่าเดี๋ยวเป่าเดี๋ยวเป่าพอถึงเคสใหญ่จำเป็นจริงๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยชั่งใจเหมือนกัน
ครับ
คราวนี้คงมีปัญหาแน่นอนครับ
ก็ กดดันจนโดนส่งกลับบ้านไป
กดดัน
4 คนแล้วนะครับรวมทั้งผู้ตัดสินชาวเอกวาดอร์ในคู่ปัญหาเกาหลีใต้กับ
ครับ ครับ
อิตาลีนะครับ
ครับ
ซึ่งไป แวะต่อเครื่องที่อิตาลีด้วยนะครับแต่ก็กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพวันนี้ผู้ตัดสินของเกมเกาหลีใต้กับสเปนจะเป็นมิสเตอร์กามาลกันดูนะครับ
ครับ ครับของอียิปต์ครับ
จากอียิปต์ นะครับก็เลือกมาเป็นชาติกลางเลยนะครับ
ครับ
ที่จะได้ไม่ต้องมีข้อครหาว่ามาจากยุโรปหรือว่าในแถบเอเชียของเรา
ครับ
นะครับผลงานของกามาลกันดูเท่าที่คุณปรัชญาเคยได้สัมผัสมาจัดอยู่ในระดับใช้ได้ไหมครับ
ก็เขาก็ทำหน้าที่ดีครับคือจริงๆแล้วผมต้องเรียนนิดนึงว่าผู้ตัดสินเนี่ยนะครับที่เขาไปทำงานในฟุตบอลโลกแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำหน้าที่ได้หมด
ครับ อืม
แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินนะฮะทุกๆอย่างเนี่ยสำคัญที่สุดคือดวง
ครับ อืมบางครั้ง
บางเกม
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา
ไม่ได้หาใช่ครับ
ไม่มีใครอยากทำงานพลาดนะครับ
ครับ
พอพลาดขึ้นมาแล้วโดนกล้องจับได้ปัจจุบันกล้องก็เยอะด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นแพะรับบาปไปเหมือนกันก็มีนะครับ
ครับ ครับผมครับ
เอาละครับนั่นคือเรื่องของผู้ตัดสินนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์2เกมในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับก็คงจะต้องเริ่มต้นกันที่คู่ระหว่างสเปนกับเกาหลีใต้เลยนะครับคู่นี้คุณปรัชญามองภาพยังไงครับ
ครับผม ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าสเปนกับเกาหลีใต้เนี่ยนะฮะความบอบ
ครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองก็ตามนะครับคู่นี้คุณปรัชญาคิดว่าผลการแข่งขันที่น่าจะออกมามากที่สุด
ครับผม ผลการแข่งขันที่น่าจะออกมามากที่สุดเนี่ยนะครับถ้าเป็น ในเวลา 90 นาทีเนี่ยผมว่า
ครับ
สเปน
มีโอกาสเบียดชนะ
มีโอกาสเบียดชนะแต่ถ้าเกมยืดเยื้อ
ครับ ครับ
นะครับเลย90 นาทีไปแล้วไปต่อในช่วงโกลเด้นโกลเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเกาหลีครับ
ครับ ครับก็มีประสบการณ์ในการ เล่นโกลเด้นโกมาแล้วด้วยนะครับในขณะที่สเปนเองต่อเวลากับไอร์แลนด์ก็ทำอะไรกันไม่ได้
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับก็คือ 90 นาทีเนี่ยคุณปัญญาคิดว่าสเปนมีโอกาสเบียดชนะ
สเปนนะมีโอกาสครับผม
แต่ถ้าทำไม่ได้เสมอกันจากนั้นไปเป็นเรื่องของเกาหลีใต้แล้ว
ครับผม
นะครับมาที่คู่ที่ 2 เลยนะครับท่านผู้ชมคู่ที่ 2 เป็น 2 ทีมม้ามืดของการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ
สนุกครับคู่นี้
ครับ 90 นาทีเนี่ยผลที่น่าจะออกมามากที่สุดเท่าที่มองไว้นะครับ
ครับ
คิดว่า
90 นาทีผมว่าคู่นี้ผมว่า
ครับ
กินกันไม่ลงใน90 นาทีครับ
น่าจะเสมอ
น่าจะเสมอครับ
นะครับแล้วถ้ายืดเยื้อไปจนถึงต่อเวลาพิเศษ
ครับ ยืดเยื้อเนี่ยผมยังเชื่อว่าเซเนกัลมีความสดมากกว่า
ครับแล้วก็เคยเอาชนะสวีเดนโกลเด้นโกมาแล้วด้วย
ครับผม ใช่ครับ
มีโอกาสถึงจุดโทษไหมครับ
มีครับคู่นี้แต่ถ้าจะมีผลเกิดขึ้นผมว่าเซเนกัลน่าจะได้เปรียบมากกว่า
มีใช่ไหมครับ ครับ
ครับ
สองชาติจากทวีปยุโรปก็มีแล้วนะครับเยอรมันเข้าไปแล้วจากอเมริกาใต้ก็เป็นบราซิลนะครับ
ครับครับ ครับ
วันนี้จะมีทีมจากเอเชียและก็แอฟริกาเข้าหรือเปล่า
ครับผม
นะครับก็มาลุ้นกันเอาละครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับเราทั้งสองคนรวมทั้งคุณปิยพงศ์ลาท่านผู้ชมไปตรงนี้เลยนะครับช่วงเย็นกลับมาพบกันใหม่ช่วงนี้สวัสดีครับ